เอ้ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง ว่ายิงถือปนอนดูว่าตัวเทิงก่อนเนาะ โอ้มีสามตัวเด้อเด็ดๆตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง สามตัวทุกคนสามตัว โอ้อ่าสบายดีพี่น้อง วันนี้ หลังจากที่เราได้พบเพาะกันมาหลาย มาหลายมือหลายวันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอกราบขอโทษขอไฟนะผู้ เอฟ ซี นำเนาะผู้ที่ถาเบิงหรือผู้ประถาเบิงก็ยามันเนาะ <laughs> หรือว่า ก็ขอไฟนำเนาะว่าติดภารกิจใหญ่ บ่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปเลยเนาะ มื้อนี้ออกมาดำนาตอนเช้า ก็เลยมีโอกาสก็เลยถือเพิ่นมานำเนาะ เดี๋ยวสิพา พี่พาน้องไป ยิงนกเขาสบาเนาะ เห็นนกเขาสบาห้องอยู่ฮะตุ๊ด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 อยู่เนาะ นั่นนะ อ่านสุดความหอกนะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะว่ามานบ่หรือบ่อะไรก็ขอบใจเนาะ ที่ติดตามรับชม ขอบใจหมดทุกคนเนาะ ฝากกันหน่อยเด้อ ไป จับยากยิงยากแต่ว่า โอ้สองตัวทุกคนสองตัว นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ก็ตัวน้อยเนาะนี่ตัวอะไรดีตัวนี้ได้นี่ เดี๋ยวเขาไปยิงไกลๆเนาะ หืม อ๋อนี่หมดเลย เพื่อนไพ่อะไรพี่น้อง <coughs> วันนี้ประมาณเนาะ อะไรพอโต จะได้ก็ขอบใจคนที่ตามติดตามรับชมเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้บ่ได้ยังเลย เมื่อ